จากปัญหาระบบทะเบียนบ้านที่อยู่ในปัจจุบันไม่ได้มาตรฐานสากล ยากแก่การค้นหา จึงเป็นที่มาของโครงการปรับปรุงเลขหมายประจำบ้านของเทศบาลนครนนทบุรี เพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกต่อการตรวจสอบค้นหา ง่ายต่อการกำหนดหน่วยเลือกตั้ง ให้สอดคล้องกับพื้นที่ประชาชนอยู่อาศัย ตลอดจนข้อมูลบริการสำหรับหน่วยงานอื่นๆ โดยยกเลิกการใช้ระบบหมู่มาเป็นระบบถนนและระบบซอย ซึ่งถือเป็นระบบที่ได้มาตรฐานและเป็นสากล ซึ่งที่ผ่านมาสำนักการช่างเทศบาลนครนนทบุรีได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงบ้านเลขที่ใหม่ พร้อมติดตั้งป้ายซอยให้เป็นที่เรียบร้อยสวยงาม โดยกำหนดชื่อซอยเป็นตัวเลขตามหลังชื่อถนน พร้อมทั้งกำหนดฝั่งซ้ายของถนนหรือซอยจะเป็นเลขคี่ ส่วนฝั่งขวาของถนนหรือซอยจะเป็นเลขคู่ เรียงกันตั้งแต่หัวถนนตรอกซอย จนถึงท้ายถนนตรอกซอยในส่วนของอาคารชุดคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์ให้กำหนดบ้านเลขที่หลักเพียงหมายเลขเดียว และในแต่ละห้องให้กำหนดเป็นเลขทับตามจำนวนห้องของอาคารนั้น ทั้งนี้เมื่อดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทศบาลนครนนทบุรีจะมีหนังสือแจ้งไปยังเจ้าบ้าน ถึงการเปลี่ยนแปลงเลขบ้านเดิมเป็นเลขบ้านใหม่ พร้อมออกหนังสือรับรองการเปลี่ยนเลขบ้าน มอบให้แก่เจ้าบ้าน และจะมีหนังสือแจ้งไปยังหน่วยงานสาธารณูปโภคให้รับทราบ เช่นไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ ธนาคาร โดยที่เจ้าบ้านไม่ต้องไปติดตามเอง ดังนั้นการปรับปรุงเลขบ้านใหม่นี้จะไม่ก่อให้เกิดความยุ่งยากแก่ประชาชน เทศบาลนครนนทบุรี ภายใต้การบริหารงานของนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรีให้เป็นเมืองน่าอยู่